ในคลิปนี้เราจะมายกระดับความปลอดภัยให้กับบัญชี Binance ของเรานะครับ ด้วย Security Key ไปชมกันครับ
กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลย คลิปที่แล้วเราพูดกันว่า Security Key มันคืออะไรแล้วโปรอ๋องตัดสินใจซื้อรุ่นไหนมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาสาธิตการเปิดเรื่องของ Security Key เพื่อใช้กับบัญชีของ Binance เป็นการยกระดับความปลอดภัยให้สูงที่สุดนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ ตอนนี้โปรอ๋องมี Security Key อยู่ 2 ตัวนะ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถคลิกที่รายละเอียดใต้คลิปนะครับโปรอ๋องจะทิ้งลิงก์เอาไว้สำหรับร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์ Security Key ในประเทศไทยนะ ก็ส่งไวครับนะครับ ร้านก็จะประมาณนี้นะ ลองดูนะครับ ชื่อร้านประมาณนี้นะ โอเค มาเราเริ่มกันนะครับ ตอนนี้ป๋องจะบอกว่ามันมีข้อจำกัดบางเรื่องนะครับ ที่เราจะสามารถทำ Security Key ได้เนี่ย เราพูดกันมาบนมือถือซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับ เราจะมีข้อจำกัดอาจจะต้องไปทำในคอมพิวเตอร์บ้าง ในบางครั้งนะครับ มาเดี๋ยวมาดูว่าเพราะอะไรถึงต้องทำในคอมพิวเตอร์บ้างนะครับ เรากลับมาดูกันที่แอปพลิเคชัน Binance บนมือถือกันก่อนนะครับปึ๊บ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแอป Binance นะครับ ซึ่งเมนูความปลอดภัยของท่าน ท่านรู้ดีอยู่แล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ มาดูกันที่รูปคนนะครับ เข้าเมนู Home ก่อน แล้วไปที่รูปคนปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นมันจะมีเมนู Security อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มาดูมีเมนู Security นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่เมนู Security ของเราแล้วเนี่ย อันนี้เขาก็จะจัดหมวดหมู่ไว้ให้ดูง่ายๆนะครับ ว่า Security ที่เรามีนะครับรองรับแล้วก็เปิดเอาไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆป๋องก่อนหน้านี้ป๋องไม่ได้เปิดตรงนี้นะครับ Security Key นี่ยังปิดอยู่นะครับ แล้วหลายๆท่านนะครับ ที่มีบัญชี Binance ผมเชื่อเลยว่าท่านก็จะเปิดอยู่ก็คือ Google นะครับ ตรงนี้การยืนยันโดยใช้ Google Authenticator นะส่วนตรงนี้ก็เป็น SMS แล้วก็ข้างล่างก็เป็นอีเมลนะครับ ส่วนใหญ่จะปิด Security Key เอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะเปิดเนี่ยเราก็ต้องมีตัว Security Key นะครับ ต้องไปซื้อมาก่อนนั่นเองนะครับ ถือไว้ในมือ มาวันนี้เราจะมาเปิด Security Key กัน วิธีการเปิดยังไงก็แค่แตะเข้าไปที่ตัวนี้แหละครับ แต่ว่าบอกจะชี้ดูว่ามันทำไม่ได้บนมือถือที่เป็นแอปพลิเคชันนะ มันจะบอกว่า Binance เนี่ย Binance Application ยังไม่รองการเพิ่มหรือ Reset หรือลบนะครับ หรือใช้งานด้วยนะ รวมถึงใช้งานด้วยนะ Security Key ผ่านแอปพลิเคชัน Binance นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเทรดนะครับ เราจะเทรด เราจะทำอะไรก็แล้วแต่บน Binance นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ Security Key ก็ได้นะครับ แต่ว่า Security Key ใช้ในกรณีไหนบ้างผมจะนับเลยนะ มี 3 กรณีในปัจจุบันสำหรับบัญชี Binance นะครับ กรณีที่ 1 คืออะไร กรณีที่ 1 ก็คือการสร้าง API และการถอนนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ ท่านเปิดเอาไว้การถอนและการสร้าง API ท่านจำเป็นต้องใช้ Security Key เพื่อยืนยันนี่แหละ ทำงานบนแอปพลิเคชันไม่ได้แน่นอน ถ้าเราต้องใช้ Security Key นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำงานที่เป็นเว็บ browser นะครับ ถ้าเราบน PC ก็เปิด Google Chrome ขึ้นมาเข้า binance.com login ให้เรียบร้อย ถึงจะทำการถอนและใช้ Security Key เนี่ยเสียบเข้าที่โน้ตบุ๊กของท่านนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกนะครับ อยากจะถอนแต่ว่าเราไม่สะดวกเปิดคอม ก็เข้า Binance ด้วย Google Chrome บนมือถือนะครับ แล้ว NFC ของท่านเนี่ยต้องเปิดไว้ด้วยนะ รวมถึง dongle ตัว YubiKey ของท่านเนี่ยต้องรองรับนะครับ ต้องเป็นรุ่น NFC ด้วย สามารถที่จะ เอามาแตะที่หลังโทรศัพท์เพื่อที่ให้มันยืนยันในการถอนได้นั่นเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะ เรื่องที่ 1 ก็คือ withdraw นะครับ แล้วก็สร้าง API การถอนและการสร้าง API เนี่ยเราต้องใช้ security key ยืนยัน ส่วนอันที่ 2 นะครับ login นะครับ login ก็ต้องใช้เหมือนกัน ซึ่งเราสามารถปิดได้นะ ปิดได้นะ ในกรณีที่ท่านบอกว่า เอ้ย บนมือถือถ้าเกิดว่าบนมือถือ login หลุดอะไรพวกเนี้ย นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเนี่ยมันกลายว่าต้องไปล็อกอินเข้าหน้าเว็บเพื่อไปปิดการล็อกอิน นะครับ ก่อนถึงจะไปล็อกอินบนแอปได้มันยุ่งยากก็เลยปิดเลยปิดฟังก์ชันล็อกอินของ Security Key ไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าท่านใดที่ใช้บนเว็บเวอร์ชันอยู่แล้วบน PC 100%ท่านเปิดไว้ก็ดีสะดวกมากนะครับ บอกเลยว่าสะดวกมากตอนล็อกอิน อ่ะอันที่ 3 เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องสุดท้ายคืออะไรครับ Reset Password นะครับ อันนี้ผมเจอมากับตัวเลยนะ ท่านใดที่ เคยเจออาจจะมีเมลว่า password ท่านโดน reset ท่านได้กระทำการนั้นหรือเปล่าให้ติดต่อ support อะไรก็ว่าไปนะ คือเวลากด reset password เนี่ย เวลาคนที่ลืม password ใช่ไหม นะครับเขาก็จะมีปุ่ม ให้เราเนี่ยกดคำว่าลืม password หรือว่า reset password นั่นเอง โดยเราที่ต้องใส่ username ของเราครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราใส่ username ของเราปุ๊บกด reset password มันก็จะทำการส่งลิงก์เพื่อให้ท่านเนี่ย reset password เข้าไปในเมลของเรา ดังนั้นเนี่ยถ้ามีคนคนใดคนหนึ่งที่เขารู้นะครับเข้าเมลเราได้เขาส่ง reset password ได้เนี่ยเขาก็จะสามารถ ตั้งรหัสผ่านใหม่กับบัญชีของเราได้ ถ้าเราไม่strong พอนะครับ แต่ตัว security key เนี่ยเขารองรับด้วยนะครับ รองรับเรื่องการ reset password ด้วย นะถ้าไม่พูดถึงตรงนี้ก็คงจะนึกภาพไม่ออกผมก็เลยขออนุญาต เอาหน้าจอของนี่มาให้ดูนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเองออกไปแล้วนะ จะเห็นได้ว่านี่ครับ มันเป็นแบบนี้เลยนะ ก็คือ Security Key ที่บอกเพิ่มเอาไว้แล้วนะ ถ้าเราเอางี้กว่าเราล็อกอินเข้า Binance ที่เป็น browser เมื่อกี้เราพูดเรื่องของตัวแอปพลิเคชันไปเนาะ คราวนี้ถ้าเราทำบนคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เมื่อเรามาที่รูปคนนะครับ จะเห็นเมนู Security นะครับ ให้เราเข้ามาที่ Security ก่อน เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นเขาจัดหมวดหมู่ไว้ให้นะเดี๋ยวบอก ทบทวนให้ฟังนิดนึง 2FA ก็คือตรงนี้นะครับ เปิดไว้เพื่อใช้ Google Authenticator นะครับ ส่วน Verify ตรงนี้นะครับ เรายืนยันบัญชีเรียบร้อยแล้วด้วยบัตรประชาชนหรือว่าเอกสารทางราชการของเรา ตัวนี้เป็น Anti Phishing Code นะครับ Anti Phishing Code นั่นหมายความว่าไง คือบางทีเราจะชอบเจออีเมลจาก Binance ส่งมาให้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอีเมลนั้นเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับ ถ้าเราเปิด Anti Phishing Code ไว้เนี่ยเขาก็จะสร้างรหัสตัวหนึ่งแล้วก็ส่งไปติดไปกับเมลเราด้วยนะครับ เราสามารถรู้ได้เลยว่าเฮ้ยเมลที่ส่งมานั้นมันเป็นเมลของจริงหรือของปลอมนะครับ คืออาจจะมีกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ส่งไปแล้วก็บอกให้เราคลิกลิงก์เนี่ยซึ่งถ้าไม่มีเราไม่ได้เปิดตรงนี้ไว้มันจะไม่มีโค้ดส่งไปเพื่อยืนยันว่าเป็นของจริงหรือของปลอมนั่นเองนะครับ เราเข้ามาที่ข้างล่างนะครับ 2FA มีทั้งหมด 4 ประเภทนะครับ ก็คือ Google Authenticator ก่อนนะครับ SMS Email นะครับ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วก็ 3 ตัวล่างนะ แต่ว่าไอตัวบนเนี่ยนะครับ ที่เราจะมาพูดวันนี้ก็คือตรงนี้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้โปรอ๋องได้ทำการเปิดไปแล้ว 1 อันนะครับ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย คือบนมือถือเนี่ยเราสามารถเพิ่มมันได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าบนมือถือ เราดูเป็นเว็บเวอร์ชันก็จริงใช้ Google Chrome เปิดก็จริง แต่มันแสดงผลมันล้นหน้าแล้วมันไม่สามารถเลื่อนได้นะครับ มันเลยทำให้เราไม่สามารถลบได้บนมือถือ ถ้าเราจะมาลบ key ตรงนี้อาจจะไม่ใช้ key นี้แล้วกับ Binance นะครับ ก็มาลบ key ได้ วิธีการลบก็ง่ายๆนะครับ กดไปปุ๊บเสร็จแล้วกด delete key ตรงนี้นะครับ understand นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเกิดว่าเราทำกระทำการใดเกี่ยวกับความปลอดภัยเปลี่ยน password reset 2FA เปลี่ยน security key ลบ security key ต่างๆ พวกนี้ ท่านจะถูกระงับการถอนเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ผมกด understand เนี่ยปุ๊บมันก็จะให้ทำการเสียบ dongle นั่นเอง ซึ่งไม่ยากนะตรงนี้ผมขออนุญาตไม่สาธิตแล้วกันนะก็แค่เสียบ dongle ปุ๊บนะครับหลังจากนั้นก็เอานิ้วแตะที่วงกลมสีทองทองที่อยู่ในตัว dongle นั่นแหละนะครับเป็นการยืนยันการลบแล้วง่ายๆแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย เรากลับมาที่หน้าตรงนี้เราจะทำการเพิ่มกันครับ นะบอกจะทำการเพิ่มตัวอุปกรณ์เข้าไปโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้า เพิ่มแล้วนะครับ ดูตรงนี้อยากให้อ่านตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ For maximum security นะครับ please add at least two security key อันนี้แบบที่เคยบอกแหละกุญแจบ้านเราไม่ได้มีดอกเดียวนะมีสองดอกเราไปซื้อรถนะครับเรายังต้องมีกุญแจสำรองเลยนะกุญแจหลักมีปัญหากุญแจสำรองมันใช้ได้ดังนั้นเนี่ย เหมือนกันนะครับโปรอ๋องก็เลยต้องซื้อมา2อัน นะครับซึ่งโปรอ๋องก็เลยอ่ะ อุปกรณ์โปรอ๋องมีเยอะนี่คอมพิวเตอร์บางเครื่องรองรับ USB-C ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาด้วยมือถือบางเครื่องก็ USB-C ได้ด้วยนะครับรวมถึงมี NFC ด้วยตัวนี้ส่วนตัวนี้นะครับเราคอมพิวเตอร์บางเครื่องมันไม่มี USB-C เป็น USB-A ธรรมดานะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วที่สำคัญคือมันมี NFC ด้วยนั่นเองซึ่งตัวนี้ถูกกว่านะนี่แหละโปรอ๋องถึงมี2อันแบบนี้นะครับเพื่ออะไรเพื่อ เอาไว้ใช้เป็นกุญแจหลักและกุญแจรองนะครับซึ่งจริงๆโปรอ๋องจะพกตัวนี้เป็นหลักนะครับส่วนตัวนี้นะครับโปรอ๋องก็จะเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับวันนี้จะบอกจะทำกุญแจสำรองให้ดูตอนเพิ่มกุญแจหลักเนี่ยโปรอ๋องทำไปแล้วที่เห็นอยู่บนหน้าจอนั่นคือกุญแจหลักนะครับ คราวนี้โปรอ๋องจะมาเพิ่มกุญแจรองให้ดูนะครับ ว่าเราจะเพิ่มยังไงวิธีการก็ไม่ยากเลยนะฮะเข้าไปที่บัญชีของเราไปที่เมนูความปลอดภัยนะครับจะเห็นได้ว่ามีเมนูตรงนี้นะ เมนูตรงเนี้ย นะครับ add new key เข้าไปนะครับ เมื่อเรากด add new key เข้าไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมี security kit ขึ้นมาเตือนเรานิดหน่อยกด continue เข้าไปแค่นั้นเองนะฮะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะต้องเสียบอุปกรณ์นะครับตอนนี้บอกจะทำกุญแจสำรองแล้วนะฮะ เสียบอุปกรณ์เข้าไปนะครับที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะครับเมื่อเสียบแล้วทำยังไงครับมันจะมีปุ่มนี้นะฮะกด activate เข้าไป นี่มันจะต้องโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะ ข้างบนนะครับใครไม่โผล่ขึ้นมาก็ต้องหาวิธีดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับ browser เราหรือเปล่าป้องกันการ pop-up อะไรบางอย่างหรือว่ากีดกันอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าด้วยนะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับสังเกตที่ตัว dongle ด้วยนะครับไฟมันจะกระพริบนะเมื่อเรากด activate แล้วขึ้นหน้านี้มาเนี่ยไฟมันจะกระพริบเตือนว่าเราต้องเอานิ้วแตะไอ้ตรงจานสีทองเล็กๆตรงตัว key เนี่ย จานเล็กๆสีทองตรงเนี้ยเราต้องเอานิ้วแตะเข้าไปนะครับแตะปุ๊บ แต่ถ้าเกิดว่าเราแตะไม่ทันนะครับเราก็จะต้องดึงออกใหม่นะ เพราะว่ามันจะต้องแตะตอนที่ไฟมันกระพริบนะครับ ไม่ใช่ว่าเสียบเอาไว้แล้วพอไฟมัน หยุดกระพริบเราถึงจะไปแตะก็ไม่ได้นะต้องแตะตอนไฟกระพริบนะครับ คราวนี้พอแตะไฟกระพริบเสร็จแล้วก็กดปุ่มยอมรับนะครับ ตั้งชื่อให้ด้วยนะครับผมก็จะตั้งเป็น โปรอ๋อง นะครับแล้วก็ สีน้ำเงินแล้วกันนะครับตัวสีน้ำเงินผมก็จะตั้งชื่อนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็นกุญแจสีอะไรด้วยนะ กล่องบลูนะแต่ว่าอย่าลืมนะว่ามันต้องเป็น4ถึง20ตัวอักษรนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขกับตัวหนังสือ มี underscore ได้นะครับแต่อักขระอื่นไม่ยอมรับนะโปรอ๋องมีช่องว่างทำได้ไหมไม่ได้นะครับต้อง แทนช่องว่างด้วย underscore หรือว่าปล่อยให้มันติดกันไปเลยนะครับ โปรอ๋อง blue เพื่อที่จะได้รู้ว่าไอ้ blue เนี่ยคือกุญแจสำรองของเรานะ กดไปนะครับเห็นไหมตรงนี้มันป้องกันค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งบางท่านซื้อมาแล้วนะครับ เอ๊ะทำไม add ไม่ได้ทำไมทำไม่ได้นะ อย่างแรกเลย Security Key เนี่ยจำเป็นจะต้องยืนยันผ่าน SMS ก่อนนะครับ เราต้องเปิด Security Key 3 ระดับขึ้นมาก่อนเลย ก็คือมีทั้ง Google Authent SMS Email นะครับ ถึงจะทำระดับสุดท้ายได้ก็คือ Security Key นั่นเอง ตอนนี้ปอก็จะส่งโค้ดนะครับปึ๊บ ปึ๊บไปเรียบร้อยนะ เพื่อที่จะเอาโค้ดพวกนั้นมาใส่นะ ขออนุญาต เบลอตัวหนังสือกันสักเล็กน้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรียบร้อยก็จะโผล่หน้าตามาประมาณนี้นั่นเอง มีแค่ 3 step ง่ายๆ สั้นๆนะครับ ก็คือ activate key นะครับ เข้าไปโดยการเสียบอุปกรณ์เข้ากับเครื่องของเรา label นะครับ ก็คือตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อให้ key ของเรานี่แหละ เราจะได้รู้เวลาเราจะลบจะอะไรของมันเนี่ย จะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ complete นะครับ ถามว่าเราสามารถ add key เข้าไปในบัญชี Binance ได้กี่ key นะครับ Binance ยอมรับให้ 5 key นะ ดังนั้นเนี่ยเรามีกุญแจตอนนี้กี่ดอก เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ มาดูกันที่ เรื่องของเมนู Management ตอนนี้พ่ออ๋องใส่กุญแจไว้ 2 ดอกนะครับ การที่เราจะลบกุญแจได้เราต้องมีกุญแจในมือนะครับ แต่ในกรณีกุญแจหายนะครับ ท่านก็จะไม่สามารถลบกุญแจนั้นได้นะครับ กุญแจหายไม่สามารถลบกุญแจนั้นได้ แต่ท่านสามารถที่จะ ไปซื้อกุญแจใหม่มาเพิ่มนะครับ สมมุติปองทำกุญแจหาย ปองทำกุญแจดอกนี้หายสมมุตินะ ปองก็จะไม่สามารถลบ record บนนี้ได้นะครับ record เนี่ยลบไม่ได้ เพราะว่าไม่มีตัว key ตัวนี้มายืนยันแล้วนะครับ ลบไม่ได้นะแต่คราวนี้เนี่ยถามว่าถ้าเราใช้ key สำรองยืนยันในการลบได้ไหมก็มาลองดูกันตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถใช้ key สำรองลบได้ไหม กด delete นะครับ ตรงนี้เราจะ delete key หลักนะ ที่เป็นI understand นะครับปุ๊บเขาจะบอกว่าให้ใส่ key ยืนยันนะ ซึ่ง key ของเราเนี่ยมันหายไปแล้ว เราเหลือแต่ key หลักที่เป็นตัวสำรองนะครับ เราก็สามารถทำได้ไหมนะครับ ตอนนี้บอกใช้ตัวสีฟ้านะ แตะนะครับปุ๊บได้นะครับ เห็นไหม คือกุญแจสำรองสามารถลบข้อมูลของกุญแจหลักได้นะครับ Go to security key ตอนนี้เหลือแค่ blue เท่านั้น โอเคนะครับ อันนี้ก็จะยาวสักนิดนึงนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ใน คลิปวิดีโอต่อไปผมก็จะพยายามทำให้เรื่องของการล็อกบัญชี Google ด้วย Security Key นะครับ ไหนๆเรามีกุญแจเราก็ใช้ให้มันคุ้มมากกว่าบัญชี Binance เอาไปล็อกMicrosoft Account เอาไปล็อก Google Account นะครับ เอาไปล็อก Facebook Account ท่านได้ด้วยนะ ดังนั้นเนี่ย ก็ใช้ให้มันมีประโยชน์สูงที่สุดไปเลยไหนๆก็มีแล้วซื้อมาแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการใช้บนมือถือกันบ้าง คลิปนี้จะยาวสักนิดนึงนะขอประทานอภัยด้วยนะครับพยายามจะตัดต่อให้มันสั้นกระชับลงตอนนี้ป๋องมีมือถือนะครับ มีมือถืออยู่นี่แบบนี้เลย Galaxy S21 Ultra นะครับซึ่งหลายท่านเนี่ย แล้วโทรศัพท์เรารองรับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็จะมายกตัวอย่างให้ดูว่าโทรศัพท์เราจะดูตรงไหนว่ามันรองรับ NFC หรือไม่ นะครับเมื่อเราเข้ามาที่โทรศัพท์ของเราเนี่ยเราลองไปที่ตั้งค่าดูนะครับ ตั้งค่าบน Android นะแต่ว่าบน iPhone ก็ลองเช็คดูนะ iPhone ส่วนใหญ่ก็จะมี NFC อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ยกตัวอย่างนะครับกดปุ่มค้นหาแล้วเราพิมพ์คำว่า NFC เข้าไปเลยนะครับ NFC แบบนี้นะครับท่านต้องเจอ setting เกี่ยวกับ NFC นั่นหมายความว่าโทรศัพท์ท่านเนี่ยรองรับนะครับเห็นไหม แล้วมันเปิดเอาไว้แล้วด้วยนะครับ เปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไป ดูกันว่าเราจะใช้งานมันยังไงนะครับ ขึ้นบน Binance ที่เป็นแอปพลิเคชันเนี่ยใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ย ใช้ผ่าน Security Key ไม่ได้นะไม่รองรับนะครับแอป Binance นะ ถ้าท่านจะใช้ Security Key ท่านต้องเปลี่ยนไปใช้ Binance ที่ทำงานบน browser แทนนะตรงนี้บอกก็เลยขออนุญาตปิดตัว แอป Binance ไปแล้วก็ไปเปิดเป็น web version แบบนี้นะครับ ซึ่ง web version บอกก็ต้องมีการล็อกอินนะครับขออนุญาตล็อกอินสักครู่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Google Chrome นะเราใช้ Google Chrome นะครับไม่ใช่แอป Binance นะเรามาแยกกันให้ออกนะครับอันนี้คือแอป Binance นะครับ ส่วนอันนี้คือเราใช้ Google Chrome เปิด เว็บ Binance นะไม่เหมือนกันนะแต่เราก็สามารถใช้งานได้ทั้งคู่แหละแต่เพื่อ ความสะดวกในการใช้งาน Security Key เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ผ่าน web version เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่ามันมีแจ้งเตือนว่าเฮ้ยตอนนี้คุณอยู่บนเบราว์เซอร์นะบนมือถือเนี่ย แอปพลิเคชันก็มีนะไปดาวน์โหลดซะนะครับแต่ว่าเราไม่ดาวน์โหลดนะครับเรา จำเป็นจะต้องใช้บน web version ในกรณีที่เราต้องกระทำการใดๆเพื่อใช้ Security Key ยืนยัน นะ มันก็จะไม่สะดวกแบบนี้แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรากดปุ่มที่ รูปคนเนี่ยนะครับกดที่รูปคนปุ๊บท่านจะเห็นเมนู Security นะครับ เราก็เข้าไปที่เมนู Security มันก็จะเหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่บอกให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเห็น Security Key ซึ่งตรงนี้เรามีคีย์ตัวหนึ่งเราลบไปแล้วตัวหนึ่งนะ อันนี้จะให้ดูแบบเต็มหน้าเลย นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับเวลาเต็มหน้าเนี่ยมัน สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นข้อเสียครับเห็นไหมว่ามันเห็นไม่ครบนะ ถึงแม้เราจะโชว์เป็น web version ก็จริงนะครับมันเห็นไม่ครบนะครับเราสามารถเพิ่มคีย์ได้สามารถใช้คีย์ยืนยันได้แต่ตอนที่เราลบเราเพิ่มคีย์เข้าไปเนี่ยให้ไปทำบนมือถือนะครับ จะง่ายกว่านะ นะไอตอนเพิ่มทำได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าตอนลบอาจจะยากหน่อยนะครับ ตอนเอาคีย์ออกจะยากหน่อย ส่วนตอนยืนยันอะไรก็ปกตินะ ผมก็เลยจะมาทำการเพิ่มคีย์ให้ดูว่ามันยืนยันบนมือถือผ่าน NFC เนี่ยทำยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ จริงๆปุ่มมันมีปุ่ม add key อยู่ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ปุ่ม add key มันมองไม่เห็นนะ ผมจะทำให้ดูแบบนี้นะครับ ถ้าเรามองแนวตั้งมันก็จะมองเห็นนะ แบบนี้ ปุ่มเรามีคีย์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามีคีย์อยู่หนึ่งตัว นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะเพิ่มคีย์ใหม่เราก็ต้องกดที่ตรงนี้ครับ แต่ว่าไอ้คีย์ตัวนี้เห็นไหม คือข้อมูลทางด้านขวามันมองไม่เห็นเลยนะครับ คือมันยังไม่รองรับอ่ะการที่scroll ข้อมูลตรงนี้ได้นะครับแต่ผมก็จะพยายาม feedback ไปให้นะว่าเฮ้ยมันไม่สะดวกตรงนี้นะ ถ้าจะมาบริหารคีย์หรือทำอะไรในหน้านี้มันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ มาต่อมาครับเราจะทำการเพิ่มคีย์ป๋องทำกุญแจหายไปนะครับ ก็ยกตัวอย่างเมื่อกี้แหละทำกุญแจหายไปแล้วก็เอากุญแจสำรองที่เราเพิ่มไปที่หลังเนี่ยไปลบข้อมูลกุญแจหลักออก แล้วป๋องก็ไปซื้อกุญแจใหม่มาเพื่อที่จะทำเป็นสำรองอีกนะครับ คราวนี้เนี่ยป๋องไม่สะดวกเปิดคอมเอ๊ะแต่ว่าเฮ้ยเราไปซื้อมาแล้วเราอยากเพิ่มเลยนะครับทำยังไงดี ก็มาทำบนมือถือได้เหมือนกันกด add ตรงนี้ครับ add new key นะครับ เมื่อกดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่าง security tip คล้ายๆกับบน PC เลยกด next เข้าไปเนี่ย เราต้องกด activate your key ก่อนนะนี่นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ กด activate key ปุ๊บเนี่ย มันจะบอกว่ารออุปกรณ์ใช้คีย์ความปลอดภัยของท่าน ซึ่งท่านสามารถเลือกได้นะครับ จะเสียบตูดหรือว่าจะใช้ NFC แปะหลังอย่างนี้เลย ถ้าโทรศัพท์ท่านรองรับ เหมือนที่บอกกำลังทำตอนนี้ปุ๊บ ง่ายๆเลยครับ ส่วนไอ้หน้านี้ไม่ต้องนะ เพราะว่า มันขึ้นมาแบบนี้แล้วข้ามไป step 2แล้วนะครับ กด next ครับ แต่ก่อนกด next ตั้งชื่อกันสักนิดนึงนะครับ ตั้งชื่อกันสักนิดนึงว่า ผมก็จะตั้ง ตรงนี้ก็จะเป็น black แล้วกันนะ ใครจะตั้งตามก็ได้นะ ถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์ก็จะได้จำง่ายๆครับผมก็เลยจะจำง่ายๆแต่ซื้อมาต่างสีกันเพราะเหตุผลนี้แหละ นะครับ กด next ไปนะครับ ก็คือจบแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะยืนยันนะครับ มันก็จะมีเรื่องหนึ่งนะ ก็คือต้องใส่โค้ด เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องมีการ get code สำหรับตัว อีเมลและ SMS นะครับ เพื่อเอามาใส่ ในตัว ยืนยันนะครับ ใส่ให้ถูกนะครับ ขออนุญาต ตอนนี้ก็จำเป็นจะต้องใส่ข้อมูลตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการ ยืนยันนะครับ กด submit เรียบร้อยครับ Security Key ของเราถูก add เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะฮะ ซึ่งต้องขออภัยด้วยในบางหน้านโยบายการ capture หน้าจอมันอาจจะทำให้ท่านมองเห็นข้อมูลได้ ไม่ครบนั่นเองนะครับ เข้าไปที่ Security Management นะครับ จะเห็นได้ว่าเราก็มีกุญแจ 2 ดอกแล้วนะ แต่เห็นได้ไหมว่ามันไม่สะดวกเลยนะครับ ในการที่เราจะดูหรือจะลบนะครับ แต่ว่า อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเราใช้บนมือถือเป็นหลัก ท่านใดที่ใช้บนมือถือเป็นหลักนะครับ บอกแนะนำว่าใช้บน มือถือเนี่ย ท่านก็ไปปิดล็อกอินเอาไว้นะครับ ตรงนี้ บอกจะล็อกอินเป็น off เอาไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา on เอาไว้เมื่อไหร่ เราจะล็อกอินแอปพลิเคชันบนมือถือไม่ได้เลยนะครับ เราต้องมาปิดก่อนแล้ว ค่อยไปล็อกอินแอปบนมือถือ หลังจากนั้น เมื่อแอปบนมือถือถูกล็อกอินค้างไว้แล้ว ท่านถึงมาเปิดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยสะดวกนะผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ที่จะ ล็อกอิน on เอาไว้สำหรับท่านที่ใช้มือถือเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่าท่านใช้ บนคอมพิวเตอร์เป็นหลัก หรือว่าเป็น browser เป็นหลักเลยเนี่ยนะครับ แนะนำให้ ล็อกอินเป็น on ไปด้วย มันสะดวกมากเลยต่อไปท่านไม่ต้องมาใส่ SMS ไม่ต้องใส่ เมลใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือสะดวกมากๆบอกเลยว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้แบบเวอร์ชั่น ตรงนี้สะดวกจริงๆนะครับ มันล็อกอินให้เราเนี่ยมีแค่ ให้เราแตะ key อย่างเดียว คือเราต้องมี key เนี่ยในการล็อกอิน ไม่ต้องใส่ SMS ไม่ต้องใส่อีเมล ไม่ต้องใส่ Google Authent อีกต่อไป แค่ใช้นิ้วแตะเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นข้อดีนะ อันนี้ปอก็เลยมาเล่าให้ฟัง ถ้าเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวปอจะพยายามมาทำคลิป เพราะว่า Binance นะครับ ตอนนี้บัญชีเราปลอดภัยแล้ว แต่ว่าบัญชีเมลเราปลอดภัยหรือยัง ไหนๆจะล็อกแล้วก็เอาให้เต็มกำลังไปเลยนะครับ ไปล็อก Google Account ไปล็อก Microsoft Account ให้ มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ถ้าทำได้เดี๋ยวปอก็จะพยายามทำให้ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะยาวพอสมควรทีเดียวสำหรับท่านที่ถูกใจคลิปนี้ให้กดไลค์สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ต่อไปในอนาคตนะครับ ปอก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ